สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูพะโลเจ เมนูที่จัดมาแจกสูตรกันรัวก็อยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ เจก็จัดให้ซะหน่อย จะได้ไม่เบื่อกันละค่ะ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมไม่ต่างจากอาหารปกติแน่นอน ใครพร้อมแล้วเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปรอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ นำเต้าหู้ขาวลงไปทอดได้เลย ทอดให้สุกดีนะคะ เวลาไปต้มพะโล้จะได้ไม่เละเอาละค่ะ เมื่อทอดจนได้ที่แล้วตักขึ้นมาพักไว้สะเด็ดน้ำมันก่อน ต่อไปหมี่กึ่งที่หั่นไว้นำมาทอดเช่นกันค่ะ ทอดไปเรื่อยๆให้โดนความร้อนจนทั่ว จากนั้นเมื่อหมี่กึ่งของเราสุกดีแล้ว ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเห็ดหอมแห้งนำลงไปทอดเช่นกัน ทอดให้สุกดีเลย จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปฟองเต้าหู้นำมาทอดเช่นกันค่ะ ทอดให้กรอบดีเลย ทอดจนกรอบและเหลืองได้ที่ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ค่อยๆใส่ลงไปและรอให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายได้เลยนะคะ ค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยอบเชย โป๊ยกั๊ก พริกไทยป่น ซีอิ๊วหวานเจ ซีอิ๊วขาวเจเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นค่อยๆใส่เต้าหู้ขาวทอดลงไป หมี่กึ่งทอด เห็ดหอมทอด เต้าหู้ทอด ฟองเต้าหู้ทอด เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วเนี่ยคนให้เข้ากันดีเลยค่ะ ค่อยๆคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นตอนนี้คือหอมมาก เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเดือดดี ปิดไฟยกลงนำไปจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพะโล้เจ ไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะทานเจอะไรดี เพราะพะโล้เจคืออร่อยยืนหนึ่ง สดน้ำร้อนๆด้วยกลิ่นเครื่องเทศนุ่มๆ เข้ากับเต้าหู้และเห็ดแค่นี้ก็ขอข้าวสวยร้อนๆสักจานแล้วล่ะค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ